ดูครับมันแอบซื้ออะไรมาอีกแล้ว เฮ้ยมึงทำอะไรวะ ฮะ สั่งอะไรมาอีก
เปล่า ของเพื่อนของเพื่อน
หมีของเพื่อนบ่อยของเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ดูก่อนเพื่อนมันสั่งอะไรมา
รถคันเดียวพวงมาลัยสิบอัน เพื่อนเยอะเพื่อนแยะเพื่อนรักรักเพื่อน
เพื่อนสั่งด้ายฟ้ามาด้วย
เตอร์มาดูพ่อทำอะไรเร็ว เตอร์ครับ จัดการให้แม่สักทีสิ
ทำยังไง ทำยังไง
ของเพื่อนพ่อลูก เช็คก่อน
จัดการให้แม่สักหนึ่งทีสิ จัดการพ่อให้แม่สักหนึ่งทีสิ
ไม่ นี่